หน้านอกเขตก็จะทยอยส่งมาที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่ในวันนี้นะคะเพื่อให้ครอบคลุมทุกภาคตอนนี้เหลือเพียงรอไปรษณีย์ที่มาจากภาคใต้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาถึงในวันนี้นี่แหละค่ะ
ค่ะและเมื่อเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ทำการคัดแยกเสร็จแล้วนะคะก็จะต้องส่งกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมทั้ง 350 เขตภายในวันที่ 23 มีนาคมนี้นะคะจะไปติดตามจากคุณยานีไหว้ครูค่ะรายงานสดจากสำนักงานกกต.ค่ะคุณยานีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจีราชาตาค่ะล่าสุดนายณัฐเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกกต.ค่ะระบุเขาว่าขณะนี้บัตรเลือกตั้งนะคะที่ลงคะแนนแล้วขนส่งมายังไปรษณีย์หลักสี่แล้ว40%ค่ะและยืนยันว่าจะคัดแยกเพื่อส่งกลับไปยังภูมิลำเนาให้เสร็จภายใน 48 ชั่วโมงนับแต่ปิดหีบการลงคะแนนเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายณัฐเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกกต.ระบุว่าขณะนี้บัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจากทั่วประเทศนะคะส่งมายังที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่แล้วค่ะ40%จากทั่วทุกภาคนะคะยกเว้นภาคใต้ยังมาไม่ถึงค่ะแต่คาดว่าจะมาถึงไม่เกินช่วงเวลา 12 นาฬิกาวันนี้ก็น่าจะครบทั้งหมดค่ะรองเลขาธิการกกต.ยังระบุว่าต้องใช้เวลาคัดแยกราว 2 วันให้แล้วเสร็จเพื่อส่งกลับไปยังเขตเลือกตั้งทั้ง 350 เขตซึ่งได้มีการคัดแยกตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาของวันที่ 17 มีนาคมนะคะโดยเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์หลักสี่และสื่อมวลชนผู้สังเกตการได้ร่วมการติดตามตรวจสอบจากกล้อง จากจอทีวีที่ถ่ายทอดภาพวงจรปิดจากสถานที่คัดแยกบัตรด้วยค่ะ ซึ่งที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่นะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติการคัดแยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าสสที่ลงคะแนนแล้วและในช่วงบ่ายวันนี้นะคะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.พร้อมด้วยนายณัฐจะไปตรวจเยี่ยมการคัดแยกบัตรเลือกตั้งทั้งบัตรจากนอกเขตนะคะและนอกราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยยืนยันว่าไปรษณีย์มีขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยมาตรฐานความปลอดภัยและความถูกต้องตั้งแต่การรับมอบถุงบรรจุซองบัตรเลือกตั้งรวมถึงการตรวจนับคัดแยกที่มีการบันทึกรายงานโดยมีการใช้เครื่องคัดแยกอัตโนมัตินะคะหรือเครื่อง OCR พร้อมกันนี้ได้ใช้เจ้าหน้าที่ราว 3,000 คนค่ะรองรับสำหรับการดำเนินการคัดแยกและการขนส่งบัตร ทั้งนี้เมื่อวานนี้นะคะในการคัดแยกบัตรลงคะแนนมีตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย 4 คนค่ะชื่อทีมว่าปราบโกงเลือกตั้งของพรรคได้เข้าร่วมสังเกตการคัดแยกบัตรเลือกตั้งด้วย ส่วนช่วงเช้านี้นะคะยังไม่มีตัวแทนจากพรรคการเมืองใดเข้าร่วมสังเกตการการคัดแยกบัตรค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจีราชาตาคะขณะนี้นะคะท่านอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังแถลงข่าวภาพรวมเกี่ยวกับการลงคะแนนเลือกตั้งสสล่วงหน้าของเมื่อวานนี้ค่ะกลับมาติดตามรายละเอียดกันอีกครั้งในช่วงทันข่าวเวลา 14 นาฬิกาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีค่ะ